ต้องมีน้ำมันไหมมี เดี๋ยวจะใส่น้ำมันให้ดูนะว่ามันจะมีน้ำมันเชื้อเพลิงตรงไหน เพื่อที่เราจะได้ขับมันไปจรวดไปดาวอังคารได้
โปรตีนนะคะ ได้แก่อาหารประเภท เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว โปรตีนจะช่วยอะไร เวลาที่ร่างกายเราเหนื่อยล้าหรือบาดเจ็บมา โปรตีนจะช่วยซ่อมแซมร่างกายที่มันสึกหรอ ให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
เจ้าหมูแอบจ้อง มองอย่างซุกซน สังเกตเวียนวน อดทนแอบมอง เอ๊ะ นี่แก้มใส ทำไมแก้มป่อง
สามปั๊มปึ๊บ ยกมือขึ้น แมลงมีพิษแล้วก็ไม่มีพิษ ตัวที่มีพิษมีอะไรบ้าง อุ๊ย หน้าตาน่ารักเนาะ แต่ว่าเขามีเหล็กในอยู่ที่ปลายส่วนท้องเขา
นาฬิกา มีไว้เพื่อบอกเวลา เด็กๆหัดดูนาฬิกาเพื่อรู้เวลาชั่วโมงนาที
สร้างบ้านของตัวเองกัน แต่จำไว้นะว่าการสร้างบ้านเนี่ยเราจะต้องใช้ความรอบคอบแล้วก็ความขยัน
แล้วก็หมุนหมุนหมุนทีละซี่ไหนเด็กๆลองทำสิคะลูก ถ้าเด็กๆเปิดสีเหลืองแล้วเด็กๆชูขึ้นเลยนะคะ เก่งมากค่ะ
Wow. Can you put two in?